แอดใหม่ฝันดีฝันเด็ดเพิ่นว่ามื้อนี้ไปเตรียมลาลอตเตอรี่ได้เลยฟ้าวไปหาอาบน้ำแอดก้าเพิ่นว่าเพิ่นสิฟ้าวไปซื้อเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นบ้านนะครับ หลังเก่านี่ออกตลอดเพิ่นว่าสิบนก็สิบนตัวนี้ละเพิ่นว่าสิซื้อเอาคักๆมื้อนี้ละเพิ่นว่าเอารอลุ้นรอรับชมนำกันไว้ไม่สิไปซื้อตัวใดแล้วแอดใหม่ฝันว่าจังใดเพิ่นคือมั่นใจเพิ่นคือสิฟ้าวไปหาคักแน่แท้นะครับผู้ใดเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องกาพารวยน้ำนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ใครแชร์ขอให้มีโชคใครแชร์ขอให้ดวงเปิดใครแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนะครับผมไปรับชมนำกันได้เลยครับ
สวัสดีจ้า
ว่าจังใดคือฟ้าวคักฟ้าวแน่แถวมื้อนี้
ฟ้าวอีหลีล่ะจ้า ขี้หูขี้ตามันล้างอยู่นี่ อยากบอกแฮงเมื่อคืนนี่ฝันแล้วฝันดีอยู่
อ้าวฝันว่าจังได
เมื่อคืนนี่ฝันว่าเจ้าของไปอีหยังบุ ไปแล้วแล้วบัดที่นี่พากันไปกินข้าวกินต้มมาม่าลงไปฮอดอีหยังลงไปอีหยังก็เหวแหมเหวเจ็ดชั้นจะข่อยลงไปผู้เดียว
อ่ะ
บัดที่นี่มันก็มีพวกอีหยังพวกหอยพวกปลาพวกอีหยังเต็มอยู่เลยบัดที่นี่
อืม
บัดที่นี่มันเลยมีไอ้ไข่ผีพายผีนี่ล่ะ
อืม
แล้วนี่มันก็เลยอันมากัดหลานบ่มันมากัดสิให้หลานไปเป็นสืบทอดเพิ่นนะแหม่
อืม
มันก็กัดหลานเด้แต่ว่าเลือดบ่ออกมาที่นี่อันมันเลยมามักหล่ะมันอย่างหนึ่งก็คือแอดกายล่ะเพราะว่ามันอยู่ในเหวเนาะเหวก็งามงามเป็นถ้ำลงไปนี่เด้เป็นประกายเลยเด้
อืม
มันอย่างหนึ่งคือจังเมืองบาดาลที่เขาลงไปอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้ะมันกับผู้ใดกับฝันใดแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันจังสี่อีหลี
อืม
มันเป็นไงค่ะเป็นเกตเป็นเกตเป็นเกตระยับระยับระยับละแม่
อืม
อยู่ในเหวในถ้ำน่ะนะลงไปแล้วน่ะมันมีอย่างหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราบ่ฮู้จักนั่นล่ะมาที่นี่มันก็มีคล้ายๆคือจังเจ้าของสิลงไปเอาของอีหยังสักอย่างอ่ะมีคนบอกให้ลงไปเอา
อ่ะ
เจ้าของก็ลงไปเอาแล้วมันมีไอ้คล้ายๆคือผีนี่ล่ะมันมากัดคอล่ะ
อ่ะ
จักมีเลือดมันมีเลือดเจ้าของมันตื่นก่อน
อืม
หลังจากนั้นนาได้พามิลินเนี่ยไปแล้วแล้วเจ้าของก็เลยไปเอาต้มมาม่าหลังจากขึ้นจากอีหยังก็ถ้ำ
คือฝันสองเที่ยบ่
แม่นฝันสองเที่ยในเรื่องเดียวกัน
อืม
จ้าขึ้นจากถ้ำปุ๊บ เจ้าของก็เลยไปบ้านปู่ มันมีร้านขายอยู่ร้านหนึ่ง ร้านคือจั่งน้าเพิ่นนี่ล่ะขาย มันขายของ วันนี้เจ้าของก็เลยไปสั่งต้มมาม่า เอาต้มมาม่าแหน่ว่าซั่น แอดก้าก็กินน้ำ หล้าก็ต้มมาม่า บัดนี้มันมีมาม่าแล้ว บัดทีนี้หล้าเลยว่า เออ สิเอาไปให้มิลินกินดอกว่าซั่น บัดนี้มิลินเลยบ่กิน เพราะว่าแอดนั่นใส่บักพริก ก็เลยกลับบอกว่า เอาต้มมาม่าอีกแหน่เด้อห่อหนึ่ง บัดนี้เพิ่นมาต้มมาม่าได้ให้ เพิ่นตักข้าวเจ้าใส่จานมาให้ จ้ะ ก็เลยได้เอานำเพิ่น บัดนี้แอดก้าก็เลยฟ้าวมา ของหล้าได้ซื้อว่าถือสองมือสองตีนแบบเต็มมือเต็มตีนเลยเด้ ถือสิ่งของที่ว่าได้เมื่อคืนเนี่ย มันละ บัดนี้หนักหลาย เอากระเป๋าเงินเจ้าของไปวางไว้ แอดก้าค่อยย่างมาหยิบเอา หลังจากนั้นก็เลยไปเฮือนเก่าเจ้าของ นี่ ฝันเห็นเฮือนหลังนี้ยามใดออกยามนั้น
แม่นบ่
แต่ว่างวดนี้สิออกบ่ บ่แน่ใจคือกัน ฝันเห็นเฮือนหลังเก่าอยู่ในบ้าน บ้านเลขที่ 178 มันตรงกับน้องมิลินอยู่ งวดที่ว่ามันออกอัน 7887 นั่น ก็ฝันเห็นเฮือนจั่งซี้ล่ะ มันก็ออก แต่ว่างวดนี้จักสิออกบ่ออกบ่รู้ แต่ว่าแอดนี่ล่ะ สิไปล่าลอตเตอรี่แล้วมื้อนี้
โอ้
เตรียมโตโลด แผงใดมี
ไปล่าลอตเตอรี่
จ้า
ปาดสิโธ่
เพราะว่าฝันแล้วเด้
โธ่ โธ่ เอา 178 ว่าติ
จ้า
178 ที่ไปล่าไว้ 78 มีอยู่ไสสิเอาหม่องนั้นเลย
จ้า
7887 เด้เนาะ
จ้า 7887 นี่ เตรียมเด้อ มีผู้ใดมีลอตเตอรี่
ผู้ใดมี โอ้
ผู้ใดขาย
อันผู้ใดมีก็แวะเข้ามาหาแอดใหม่ได้เลยมื้อนี้
จ้า ถ้ามีเด้อ ถ้ามี 78 ค่อยเข้ามา ถ้าบ่มี 78 อย่าเข้ามา
สั่งไว้แล้วนะครับถ้ามี
จ้า
7887 เข้ามาเลย
จ้า
มาหาแอดใหม่เลยนะครับผม แอดใหม่พร้อมสนับสนุน พร้อมอุดหนุน
จ้า
คักแล้วอันว่าตัวนี้
คักแล้ว
7887 นี่
จ้า
เมื่อคืนก็มีเอฟซีโทรมาหา
จ้า
ขอโทษหลายๆ เด้อที่ฟ้าวว่าง เพราะว่าโทรมาตีบางตี 3 ตี 3 หรือตี 4 เนี่ย ตี 3 เนี่ย
ประมาณตี 3 ตี 4 นี่
กำลังง่วงเงียเลยนะ กำลังนอนแสบๆ เลย เพิ่นก็ดีใจเพราะเพิ่นฝัน ฝันโทรมากลางดึกเลยว่า แม่ฝันว่ามีคนฮ้องบอกให้ฟ้าวไปหาซื้อไว้เลย เพิ่นว่า ให้ฟ้าวไปซื้อไว้ 887 นะ ฟ้าวซื้อไว้เลย เพิ่นว่า บ่แม่นปู่เพิ่นไปบอก
จ้ะ
887 ยังอยู่ที่ตัวเดิมตัวเก่า
ฝันว่าฮอดได้อาบน้ำ
นั่นบ่ นั่น อันนี้ก็ได้อาบน้ำ
พากันอาบน้ำกับแอดการ์สองคน หายาสระหัวมาสระหัว พากันอาบน้ำ
ล้างแนวบ่ดีออก เห็นบ่ ฝันมื้อวานเนี่ยบ่ คุยกับปู่บ่ได้เอาแปดไสไปออกตำลาวนั่น
จ้ะ
อิหยัง238บ่ ป๊าดกันออก236คือสิมันคักเนาะเมื่อวานเนาะ ออก238เสียดายแฮง
มีส่ำนี้ล่ะดอกฝัน
มีส่ำนี้เห็นบ่
จ้ะ
ตัวเลขแนวทางบ่ต้องขึ้นบ่ต้องโชว์ถ้าบนถ้า
จ้ะถ้าบนจ้ะ
บนมือ อื่น เอาแต่ฟังนำกันไว้อันใหม่สิบนตัวใด แต่รู้ๆนี่ต้องมี7887ล่ะ
จ้ะที่รู้เนี่ย7887แน่นอน น่าสิไปซื้อมื้อนี้ล่ะ
สิไปซื้อมื้อนี้
เตรียมแล้วนี่ อาบน้ำแล้วแอดกาเฮ็ดหยังแล้วนี่ไปเลย
ไปเลยบ่
จ้ะ
เอาเตรียมตัวออกเดินทางนะครับผมแอดใหม่จิเตรียมล่าลอตเตอรี่ นะครับฝันดีฝันเด็ดแล้วนะครับผมเอาผู้ใดมักนำกะจัดเด้อครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางบ่มักกะเลื่อนผ่านนะครับผมสำหรับแนวทาง1ธันวาคมนะครับที่จะถึงนี้นะครับ ยังไงก็รอวันบวงสรวงคือพรุ่งนี้
จ้ะ
วันที่23ธันวา มื้อนี้22มันบ่นี่
จ้ะมื้ออื่น
มื้อนี้ 22เขาก็ต้องไปเตรียมซื้อของ
จ้ะไปเตรียมมื้อนี้จะไปเตรียมซื้อของมาไหว้ปู่มื้ออื่น
นะ
ซื้อแนวอย่างมากินให้แม่ๆ FC เพิ่นมา
ซื้อกับข้าวมาเตรียมเฮ็ด
จ้ะ จ้ะเฮ็ดจ้ะ
กับข้าว
จ้ะ
เ
พ่อใหญ่อันนึงโทรมาเมื่อวานนี่ด่าโคตรหนูเนาะ หนูด่ากลับคืนตัดสายหนูแล้ว
ออ มันไว้
แต่มัน จ้ะ
ลีลาบ่ปล่อยจากเที่ยวติ
จ้ะลีลาบ่ปล่อยจักเที่ย
แต่ที่จริงเนี่ยปล่อยแล้วปล่อยตั้งแต่ตอนงวดแล้ว
จ้ะแต่ว่าบอก แม่นจ้ะ
นั่นล่ะเพิ่นบ่เห็นคลิป
จ้ะ
เฮาก็เฉยๆเอาก็ คือว่าดวงเพิ่นบ่มีบุญเพิ่นบ่ฮอดบุญเพิ่นบ่ถึง เพิ่นก็เลยมาขึ้นฮึบๆใส่แอดใหม่
น้อย
แอดใหม่ก็เลยต่อขึ้น
ฝ่าวตัดสายนี้เนาะโอ้ยผมว่าสั่นโอ้ย
<laughs> เล่นกับไผบ่เล่นเล่นกับแอดใหม่เนาะ เอา นะครับเล่นนำ
ด่าเฮาน่ะด่าได้แต่ว่าอย่าไปด่า ฮอดโคนฮอดเหงาเฮาปานนั้นเนาะแม่ๆ FC ว่าบ่จ้ะ
แม่นๆ
จ้ะ
อันนั้นมันคือว่าล่ะมันก็มีคนอยากมาสวนกระแสนำอยากดังอะนะ อยากเกาะแสง <laughs> อยากเพิ่มบารมี <laughs> อยากถือกด่า <laughs> เอาขอบคุณแอดใหม่ครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกเด้อครับเด้อนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางแล้วก็พิจารณาเอานะครับสิ่งใดถูกสิ่งใดควรสิ่งใดบ่ถูกสิ่งใดบ่ควรก็บ่นำไปใส่บ่นำไปเอานะครับผมแนวทางก็อยู่ที่ตัวเดิมตัวเก่า
จ้า จ้า จ้า
นะครับทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก่อน จะลงทุนนะครับใช้สติก่อนทุกครั้งนะครับผม
เอามา ส่ง
ทุกอย่างมันมีเข้ามีหลุดนะครับของบ่มีหัก นะครับ อย่าเพิ่นเข้ามาดีๆอย่าว่าบุ่มบ่ามใส่เด้อนะครับพิจารณาดีๆก่อนลงทุน นะครับเอาตามแรงเอาตามทุนเราอ๋อ มีเงินร้อยเดียวไป เอาลอตเตอรี่100 ใบเส้นไว้ก่อนอย่าเฮ็ดเด้อครับผม นะครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณแอดใหม่ครับผม
สวัสดีจ้า
แนวทางก็คือ 7887 นะครับ หรือว่า 178 นะครับผม ผู้ใดมักกะจัด บ่มักกะเลื่อนผ่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ